นี่ครับดูไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ครับ กัดมียางสีดำครับผม ดูไซส์ครับ อ้วนตับครับ กัดมียางนะครับผมสีดำครับ เฮ้ย <laughs> แม่งโหดจริงๆ เฮ้ยใจหาย กัดเหยื่อขึ้นจะขึ้นลิงตะลิงแล้ว แถวนี้มันโหดครับ ใช้ใหญ่ด้วย กัดแบบนี้ ปืนที่โคลนด้วยครับนี่ครับดูไซส์ครับ อ้วนตับครับ กัดมียางนะครับผมสีดำครับ ติดดีรับประกันได้เลยครับผม กัดแบบนี้ยังอยู่ครับ หัดมันๆเลยครับ ลอยขึ้นมาเองครับกันสัตว์ Power Plus นะครับเวท87ครับ โรค V-Base จาก Owen C นะครับผมลื่นดีตีไกลนะครับมีประกันด้วยนะครับ สาย Owen Super หนึบ P 1.5 ครับ เอาอยู่ทุกตัวครับผม สนใจติดต่อทางเพจได้เลยนะครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ โดนไหมวะ กัดแล้วนอนนิ่ง โอ้ย หลุมนี้เดียวผมมาตีอยู่5-6 วันแล้วครับผมทางผ่านครับขับรถผ่านนั้นก็แวะตีแวะตี ไม่กัด มาวันนี้ดวงดีครับ หมายเดียวโดนเลยครับ อ๋อ นี่ครับดูไซส์ครับ ไซส์ใหญ่ครับ กัดมียางสีดำครับผม ไซส์สวยมากครับ อาจจะมีโลอัพอยู่แล้วครับ โลนิดๆฝากผลหาโนด้วยนะครับผมมียางครับ อัดมันๆเลยครับผม ลอยทุกตัวซาดิส Power Plus นะครับเวท87รอก วีเบสจาก Owen C นะครับมีประกันทุกตัวครับผม สายเหนียวสุดๆครับ Owen Super หนึบ P 1.5 นะครับผม เอาอยู่ทุกตัวครับสนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับผม มีโปรโมชั่นอยู่นะครับช่วงนี้ ฝากผลงานด้วยครับ สุดยอดครับผม คิดว่าหลุดครับยังอยู่ กัดภาษาวิ่งวัดสวนครับ นะครับก็เลือกตีตามช่องว่างเล็กๆนะครับผม ตีย้ำๆครับถ้ามีตัวใกล้ๆก็เดี๋ยวออกมากัดแน่นอนครับ ไส้สวยด้วยครับ นี่ครับ เลือดเต็มปากครับ กัดมียางสีเขียวนะครับ หัดมันๆครับคันซาดิส Power Plus เวท87ครับผม สายเว้นหนึบ P 1.5 นะครับ เอาอยู่ครับ รอก V b จาก ONC นะครับผม มีประกันทุกตัวครับ สนใจก็ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับ ปากฉีก ไล่ตามแต่ไม้เลยครับ พื้นที่จำกัดด้วยครับเหวี่ยงเหยื่อยากนิดนึง แป๊บนึงครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ กัดมียางสีเขียวครับผม เด็ดมากๆครับ ฝากผลงานด้วยครับผม อัดมั่นใจครับซาดิส Power Plus 87 นะครับรอก V b จาก ONC ครับผมมีประกันทุกตัวครับ สายเว้น P 1.5 นะครับ เอาอยู่ทุกตัวครับผมฝากผลงานไว้ด้วยครับ สุดยอดครับผม